Sunday morning shortcut Lesson one บทที่หนึ่ง ดับเบิลยู เอช question ให้น้องๆนะครับ เปิดไปที่หน้าที่หนึ่งนะครับ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ดับเบิลยู เอช question คำถามที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช เราจะเริ่มโดยการท่องกลอนนะครับ เจอ what ถามว่าอะไร ถ้าเป็นใครต้องถามว่า who How old อายุรู้ Where are you คือที่ไหน Which นั้นให้เลือกสักอย่าง เป็นไงบ้าง How are you ตอบ no ไม่เคยรู้ What do you do ทำอะไร What time ถามเวลา Why ถามมาว่าทำไม When นั้นว่าเมื่อไหร่ How much อย่างไรละราคา How far ว่าไกลไหม ใช่ความบ่อย How often How many นี่เน้นๆ แบบที่เป็นใส่จำนวน What are you doing? I'm working with you. ต่อไปให้ท่องตามครูเป็นประโยคนะครับ เจอ what ถามว่าอะไร ถ้าเป็นใครต้องถามว่า who How old อายุรู้ Where are you คือที่ไหน Which นั้นให้เลือกสักอย่าง เป็นยังไงบ้าง How are you ตอบ no ไม่เคยรู้ What do you do ทำอะไร What time ถามเวลา Why ถามมาว่าทำไม When นั้นว่าเมื่อไหร่ How much อย่างไรละราคา How far ว่าไกลไหม ใช่ความบ่อย How often How many นี่เน้นๆ แบบที่เป็นใส่จำนวน What are you doing? I'm working with you. รอบต่อไปเราจะมาท่องพร้อมกันนะครับ One two three เจอ what ถามว่าอะไร ถ้าเป็นใครต้องถามว่า who How old are you รู้ Where are you คือที่ไหน Which นั้นให้เลือกสักอย่าง เป็นไงบ้าง How are you ตอบ no ไม่เคยรู้ What do you do ทำอะไร What time ถามเวลา Why ถามมาว่าทำไม When นั้นว่าเมื่อไหร่ How much อย่างไรละราคา How far ว่าไกลไหม ใช่ความบ่อย How often How many นี่เน้นๆ แบบที่เป็นใส่จำนวน What are you doing? I'm working with you. Excellent เก่งมากครับ เราไปต่อกันนะครับ ไปที่หน้า สี่ นะครับ กลอน ห้า tense ที่ใช้บ่อยๆ ต่อไปเราจะมาฝึกท่องกันนะครับ Present เรื่องจริงทำประจำ ประธานกริยาช่องหนึ่งผันใส่ s es Past นั้นจบแล้วแล้วเสร็จ ประธาน s บวกกริยาช่องสอง Continuous กำลังพูดกำลังทำ ประธานนำ is am are กริยา ing along Future คาดการวางแผน so long ประธาน will ต้องใส่กริยาช่องหนึ่ง Perfect เรื่องอดีตถึงปัจจุบันหรือนั้นเพิ่งจบไป ประธานบวก has หรือ have ในใจ ไม่ลืมใส่กริยาช่องสาม ต่อไปให้ท่องตามครูเป็นประโยคนะครับ Present เรื่องจริงทำประจำ ประธานกริยาช่องหนึ่งผันใส่ s es Past นั้นจบแล้วแล้วเสร็จ ประธาน s บวกกริยาช่องสอง Continuous กำลังพูดกำลังทำ ประธานนำ is am are กริยา กริยา ing along Future คาดการวางแผน so long ประธาน will ต้องใส่กริยาช่องหนึ่ง Perfect เรื่องอดีตถึงปัจจุบันหรือนั้นเพิ่งจบไป ประธานบวก has หรือ have ในใจ ไม่ลืมใส่กริยาช่องสาม รอบต่อไปเราจะมาท่องพร้อมกันนะครับ Present เรื่องจริงทำประจำ ประธานกริยาช่องหนึ่งผันใส่ s es Past นั้นจบแล้วแล้วเสร็จ ประธาน s บวกกริยาช่องสอง Continuous กำลังพูดกำลังทำ ประธานนำ is am are กริยา ing along Future คาดการวางแผน so long ประธาน will ต้องใส่กริยาช่องหนึ่ง Perfect เรื่องอดีตถึงปัจจุบัน หรือนั้นเพิ่งจบไป ประธานบวก has หรือ have ในใจ ไม่ลืมใส่กริยาช่องสาม Excellent เก่งมากครับ เราไปต่อกันนะครับ ต่อไปให้น้องๆนะครับ เปิดไปที่หน้า สิบหก นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ preposition in on at preposition นะครับ ในบทนี้เราจะมาเริ่มต้นโดยการท่องกลอนก่อนนะครับ มีอยู่ สามคำด้วยกันคือ in on at มาเริ่มที่ in ก่อนนะครับ In เดือน in ปี in city in ฤดู In morning วิชาความรู้ต้องไปดูหนังสือพิมพ์ หนังสือภาษาหน่วยงาน in the สถานปิดงานคือ in ต่อไปเรามาฝึกท่องเป็นวรรคกันนะครับ อ่านตามครูนะครับ In เดือน in ปี in city in ฤดู In morning วิชาความรู้ ต้องไปดูหนังสือพิมพ์ หนังสือภาษาหน่วยงาน In the สถานปิดงานคือ in ต่อไปท่องพร้อมกันนะครับ one two three In เดือน in ปี in city in ฤดู In morning วิชาความรู้ต้องไปดูหนังสือพิมพ์ หนังสือภาษาหน่วยงาน in the สถานปิดงานคือ in Excellent เก่งมากครับ ไปต่อกันนะครับ ต่อไปเราไปต่อกันที่ on นะครับ โดยให้ฟังครูก่อนนะครับ On day on วัน on บนชั้นหาเครื่องดนตรี On the road ชายฝั่งทุกที่วันหยุดทั้งทีต้อง on the train ต่อไปให้ท่องพร้อมกันนะครับ On day on วัน on บนชั้นหาเครื่องดนตรี On the road ชายฝั่งทุกที่ วันหยุดทั้งทีต้อง on the train ต่อไปนะครับคือ at address at ตึก at home at สถาน at time at noon ออกเสียงตามครูนะครับต่อไป address at ตึก at home at สถาน at time at noon ต่อไปให้ท่องพร้อมกันเลยนะครับ address at ตึก at home at สถาน at time at noon Excellent เก่งมากครับ ไปต่อกันนะครับ ต่อไปนะครับให้น้องๆไปที่หน้า สิบเจ็ด นะครับ ไปที่ article a an the เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำนามนะครับที่ไม่ใช้ article คือ a an the นำหน้าเลยนะครับ โดยให้น้องๆนะครับ ฟังครูท่องก่อนนะครับ No นะทวีปประเทศ กีฬามื้ออาหาร ฤดูกาลในประเทศ ไม่ปิน ยู เค ยูซ่า state Two things เหตุไม่เจาะจง ออกเสียงตามครูก่อนนะครับ อ่านเป็นวรรคออกเสียงตามครูครับ No นะทวีปประเทศ เมืองกีฬามื้ออาหาร ฤดูกาลในประเทศ ไม่ปิน ยู เค ยูซ่า state Two things เหตุไม่เจาะจง ต่อไปออกเสียงพร้อมกันเลยนะครับ No นะทวีปประเทศ กีฬามื้ออาหาร ฤดูกาลในประเทศ ไม่ปิน ยู เค ยูซ่า state Two things เหตุไม่เจาะจง เก่งมากครับ ไปต่อกันนะครับ ไปต่อกันที่ A ให้น้องๆครับฟังเสียงครูท่องก่อนนะครับ A แบบไม่เจาะ ใส่เฉพาะแอ่นหน้าสระ อาชีพอัตราหน่วยแบบป่วยไม่รุนแรง ต่อไปให้ออกเสียงตามครูเป็นวรรคนะครับ A แบบไม่เจาะ ใส่เฉพาะแอ่นหน้าสระ อาชีพอัตราหน่วย แบบป่วยไม่รุนแรง ต่อไปออกเสียงพร้อมกันเลยนะครับ A แบบไม่เจาะ ใส่เฉพาะแอ่นหน้าสระ อาชีพอัตราหน่วยแบบป่วยไม่รุนแรง Excellent เก่งมากครับ ต่อไปไปตัวที่สามนะครับ The ให้ฟังครูท่องก่อนนะครับ The time ลำดับเวลา ทิศทางหาเครื่องดนตรี สูงสุดสิ่งเดียวโลกนี้อยู่ที่มีทะเลทราย เทือกเขาทะเลหมู่เกาะที่จำเพาะ river สมุทร เที่ยวไปอย่าให้หยุดไปให้สุดที่ The Time ต่อไปให้น้องๆออกเสียงตามครูเป็นวรรคนะครับ The Time ลำดับเวลา ทิศทางหาเครื่องดนตรี สูงสุดสิ่งเดียวโลกนี้ อยู่ที่มีทะเลทราย เทือกเขาทะเลหมู่เกาะ ที่จำเพาะ river สมุทร เที่ยวไปอย่าให้หยุด ไปให้สุดที่ The Time ต่อไปออกเสียงพร้อมกันเลยนะครับ one two three The Time ลำดับเวลา ทิศทางหาเครื่องดนตรี สูงสุดสิ่งเดียวโลกนี้อยู่ที่มีทะเลทราย เทือกเขาทะเลหมู่เกาะที่จำเพาะ river สมุทร เที่ยวไปอย่าให้หยุดไปให้สุดที่ The Time อีกครั้งครับ The Time ลำดับเวลา ทิศทางหาเครื่องดนตรี สูงสุดสิ่งเดียวโลกนี้อยู่ที่มีทะเลทราย เทือกเขาทะเลหมู่เกาะที่จำเพาะ river สมุทร เที่ยวไปอย่าให้หยุดไปให้สุดที่ The Time Excellent เก่งมากครับ ตอนนี้เราก็จบส่วนของภาคท่องกลอนแล้วนะครับ